สวัสดีค่ะดีเอ็มแท็กเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย วันนี้มี สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ เข้ามาใหม่หนึ่งตัว ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะ ตัวนี้ทางร้านขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นะคะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์รวมดันแล้วก็หาง ลูกค้าสามารถเลือกหางได้นะคะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่สิบสาม ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปี ห้าเจ็ด เนาะ เดี๋ยวกระจกทางร้านใส่ให้นะคะ ตัวนี้ หนึ่งเก้าศูนย์ แอล สี่เจ็ดหนึ่งแปด ค่ะ ระบบไฮดรอลิกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังใช้งานได้ปกตินะคะ ซีลไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง ลูกค้าสามารถเลือกหางได้นะคะ เอาบุกเบิกก็ได้หรือเอาหางพวนก็ได้ค่ะ ตัวนี้ แอล สี่เจ็ดหนึ่งแปด เอ้ย แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี พูดผิดตลอด ทางร้านส่งให้ฟรีนะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะที่ ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด นะคะ ตัวนี้จะเป็น L สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด SP นะคะ ลูกค้า ทางร้านขายอยู่ที่ สี่แสน สองหมื่นห้าพัน นะคะ ราคาต่อรองได้นะคะ ทางร้านส่งให้ฟรีค่ะ ทางร้านเรานะคะมีทั้งยันมาคูโบต้าแล้วก็จอห์นเดียนะคะ ตอนนี้มีทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เข้ามาดูได้นะคะที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์สาขาวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ ติดถนนเส้นหลักเลยคือถนนใหญ่เนาะจะอยู่ก่อนเข้าวังสะพุงประมาณ หนึ่งร้อยเมตรค่ะ ก็จะเป็นเต็นท์ใหญ่ๆสีแดงเลยค่ะก่อนเข้าอยู่ฝั่ง ถ้ามาจากทางเมืองเลยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ถ้ามาจากทางอ่าชุมแพร้านจะอยู่ฝั่ง ขวาขวามืออ่า นะคะดีเอ็มแทรกเตอร์ค่ะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ ถ้าสนใจเข้ามาดูได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ นะคะ แล้วก็ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เบอร์สุดท้ายจะเป็นเบอร์ไลน์นะคะ ลูกค้า add ไลน์มาสอบถามเส้นทางหรือสอบถามได้รายละเอียดได้ค่ะ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ค่ะ สาขาวังสะพุงขอบคุณนะคะ